เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2566 รัฐบาลได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้ยกเลิกพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2551 และประกาศใช้พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดปัตตานี จึงเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี ชื่อย่อคือ สกร.จังหวัดปัตตานี นับจากต้นปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สกร.จังหวัดปัตตานี นำนโยบายด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาของประชาชนทุกช่วงวัย ทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยใช้ปัตตานีโมเดล จนปรากฏผลการดำเนินงาน เพื่อรายงานผลการตรวจราชการดังนี้ ด้านการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยครูผู้สอนในสังกัด สกร.จังหวัดปัตตานี มีหลายประเภท ทั้งข้าราชการครู พนักงานราชการ และจ้างเหมาบริการ โดยภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 กำหนดให้ข้าราชการครูรับผิดชอบผู้เรียนไม่น้อยกว่า 30 คน พนักงานราชการและจ้างเหมาบริการ รับผิดชอบผู้เรียนไม่น้อยกว่า 60 คน เน้นการจัดการเรียนรู้ในลักษณะ Active Learning และบูรณาการสเต็มศึกษาในรายวิชาหลักไม่น้อยกว่า 3 วิชา เน้นการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในรูปแบบต่างๆ ทั้งการติวเข้มก่อนสอบ การสอนเสริม การเข้าค่ายวิชาการ การเรียนออนไลน์ การติวออนไลน์ การเรียนจาก ETV การติวเพื่อศึกษาต่อ ปัจจุบัน สกร.จังหวัดปัตตานี มีข้าราชการครูจำนวน 134 คน ดำรงวิทยฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน 9 คน และชำนาญการจำนวน 3 คน ทั้งนี้เพื่อให้การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานบรรลุตามตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายความสำเร็จ ผู้บริหารการศึกษาและผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด จึงกำหนดประเด็นท้าทายในการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน วPA เป็นเรื่องเดียวกันคือ การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกำหนดการพัฒนาความรู้แก่ข้าราชการครู หลักสูตรการสร้างความรู้ความเข้าใจ หลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง และการขอมีวิทยฐานะเกณฑ์ใหม่ในไตรมาสที่ 2 การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา สกร.จังหวัดปัตตานี มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 561 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 26 คน จากการติดตามพบว่าทั้ง 26 คน สามารถชำระหนี้กับสถาบันการเงินได้เป็นปกติ ทั้งนี้เพื่อป้องกันปัญหาการค้างชำระหนี้ สกร.จังหวัดปัตตานี จึงกำหนดมาตรการการขอกู้เงินของบุคลากร โดยต้องมีเงินเดือนสุทธิหลังหักชำระหนี้ไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 ของเงินเดือนปัจจุบัน รวมถึงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการหนี้สิน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่บุคลากรอย่างต่อเนื่อง จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ 1 ครู 1 แท็บเล็ต สกร.จังหวัดปัตตานี จัดการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำแก่ผู้เรียน เพื่อให้สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา นอกเหนือการเรียนแบบพบกลุ่มแล้ว สกร.จังหวัดปัตตานี ได้ส่งเสริมผู้เรียนให้เรียนรู้ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้งหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองจากห้องเรียนออนไลน์ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากครูผู้สอนมีจำนวนมาก สถานศึกษาจึงไม่สามารถจัดหาอุปกรณ์ช่วยสอน เช่น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กให้กับครูผู้สอนได้อย่างทั่วถึง จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติม ด้านลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง 1 นักเรียน 1 แท็บเล็ต แม้ว่าเครื่องมือติดต่อสื่อสาร เช่น โทรศัพท์มือถือ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ความรู้ต่างๆ แต่ผู้เรียนสกร.จังหวัดปัตตานีจำนวนไม่น้อยที่ไม่มีอุปกรณ์สำหรับเรียนออนไลน์ที่เหมาะสม จึงไม่สามารถเข้าถึงความรู้ในรูปแบบออนไลน์กับครูผู้สอนได้ ทั้งที่สถานศึกษามีแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่รองรับการเข้าใช้ของผู้เรียนอยู่ทุกสถานศึกษาก็ตาม การเทียบระดับการศึกษา สกร.จังหวัดปัตตานี มีสถานศึกษาที่ทำหน้าที่เทียบระดับการศึกษาจำนวน 10 แห่ง ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา มีผู้ขอรับการประเมินจำนวน 30 คน และผ่านการประเมิน 30 คน คิดเป็นร้อยละ 100 และสำหรับภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 อยู่ระหว่างการประชาสัมพันธ์รับสมัคร จุดเน้นนโยบาย การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ สกร.จังหวัดปัตตานี ขับเคลื่อนจุดเน้นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีกระบวนการดำเนินงานเป็นขั้นตอนตั้งแต่การร่วมวางแผน สร้างความตระหนักแก่ผู้บริหารสถานศึกษา การร่วมดำเนินการโดยกำหนดแนวทางการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม การร่วมนิเทศ ติดตาม และประเมินผล การร่วมเผยแพร่ และชื่นชมความสำเร็จ โดยบรรจุอยู่ในหลักสูตรต่างๆ ทั้งการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย สกร.จังหวัดปัตตานี พัฒนาบุคลากรทุกประเภท เพื่อเป็นวิทยากรประวัติศาสตร์ชาติไทย ประกอบด้วย เนื้อหาสถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทย จิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ และศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยสถานศึกษามีหน้าที่จัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ทั้งในรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียน รวมถึงกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งนี้ได้กำหนดให้สถานศึกษาจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย อย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง การจัดการเรียนรู้สู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนดจุดเน้นการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อให้สถานศึกษาจัดการเรียนรู้สู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งสกร.จังหวัดปัตตานีกำหนดให้ทุกสถานศึกษาจะต้องมีซอฟต์พาวเวอร์อย่างน้อยสถานศึกษาละ1พลัง โดยมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงาน แก่ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากร เพื่อให้สามารถรวบรวม วิเคราะห์ ค้นหาจากผลการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา ทั้งนี้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี มีการวางแผนการดำเนินงาน โดยการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปัตตานี เพื่อให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ กลุ่มเป้าหมาย ตลอดจนประชาชนทุกช่วงวัย ได้รับการบริการที่เหมาะสม สอดคล้องกับบริบทการจัดการศึกษา และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ว่า เรียนดี มีความสุข